สวัสดีครับผมพี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านครับข่าวดีนายสุชาติจัดให้พี่น้องชาวประกันสังคมเรารักกันเฟส2รอคณะรัฐมนตรีเคาะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับผู้ประกันตนนะครับก่อนอื่นนั้นขอขอบคุณที่มาจากกรุงเทพธุรกิจครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้หลายคนลุ้นกันนะคะว่าม33เรารักกันจะสามารถมีเฟส2ต่อไปหรือไม่เพราะวันนี้ก็เข้างวดที่3แล้วสัปดาห์หน้าจันทร์หน้างวดที่4งวดสุดท้ายแล้วนะคะแต่ก่อนอื่นจะพามาดูอีกหนึ่งความหวังของผู้ใช้แรงงานก็ว่าได้ค่ะเพราะล่าสุดนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นมีการเปิดเผยบอกว่าการช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา
ครับ
33 ตอนนี้กระทรวงนะคะมีการดำเนินการจัดตั้งธนาคารแรงงานคุณผู้ชมหรือว่าการแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนจากกองทุนชราภาพนะคะเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนสำหรับแรงงานในระบบประกันสังคมค่ะโดยกำลังเร่งแก้ไขพรบกองทุนประกันสังคมให้กองทุนชราภาพมีสิทธิ์แปลงสินทรัพย์เป็นทุนจะช่วยเหลือผู้ประกันตนนำเงินไปใช้ในช่วงวิกฤตได้นะคะเนื่องจากกฎหมายห้ามไม่ให้นำเงินไปค้ำประกันห้ามคืนเพราะฉะนั้นก็เลยต้องแก้ไขข้อกฎหมายก่อนนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะแต่จะเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่เดี๋ยวมาตามกันต่อสำหรับประเด็นนี้ค่ะ
ใช่ครับซึ่งคุณสุชาติชมกลิ่นเองก็ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจด้วยนะครับพูดว่าตอนนี้มีอีกหลายมาตรการด้วยกันนะครับที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะครับพี่น้องผู้ใช้แรงงานรวมไปถึงเรารักกันในเฟสที่2ด้วยนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับกับคุณอดิชาติวงศ์วุฒิวัฒน์ครับ
ท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับท่านสุชาติชมกลิ่นครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
อยู่กับท่านรัฐมนตรีคำถามแรกที่ต้องคุยเลยแล้วผมเชื่อว่าคนหลายคนอยากจะรู้ด้วยม33เรารักกันแต่ผมอยากถามไปเลยว่าโครงการอื่นเขามีเฟส2เฟสอะไรแล้วเนี่ยของเราจะมีเฟส2มีเฟสถัดไปไหมฮะ
ครับ เราต้องยอมรับนะครับว่าโครงการม33เรารักกันแล้ว นั้นเราใช้เงินของ รัฐบาล
ครับ
โดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะครับ การที่เราจะใช้เม็ดเงินของรัฐบาลเราก็ต้องดู สถานะการเงินของเพราะรัฐบาลไม่ได้ช่วยเรากลุ่มเดียว มีหลายกลุ่มที่รัฐบาลช่วย
ที่ต้องใช้เงินออกไป
ใช่ ถ้าเราคิดว่าตรงนี้เราพอพยุงตัวเราได้ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งสภาพเศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้นมาหลังจากที่ได้รับวัคซีนกันแล้วนะครับ
ครับ ถ้าเกิดฟังแบบนี้แล้วแปลว่าพี่น้องผู้ใช้แรงงานมีโอกาสอยู่เหมือนกันสำหรับเฟสถัดไป
ก็ ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ เพราะว่า ถ้าเราใช้เงินของประกันสังคมได้เองเราก็โอเคตอบได้เลย
ครับ
อันนี้เป็นเม็ดเงินที่เราไปขอทางกระทรวงการคลังให้ช่วยนะฮะ ในการเราก็ต้องเราไม่รู้ว่ากระทรวงการคลังเองก็มี โครงการใช้เม็ดเงินในการฟื้นฟูแล้วก็การเยียวยาหลายภาคส่วน
ครับ
นะครับ ในส่วนนี้เราก็ต้องให้ความ ต้องช่วยๆกันนะครับ ถือว่า ท่านนายกช่วยมา 37,000 กว่าล้านนี่ให้เฉพาะพี่น้องผู้ใช้แรงงานในมาตรา 33 ก็ถือว่า ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อนนะครับ
แปลว่ากระทรวงแรงงานเองถ้ามีโอกาสถ้ากระทรวงการคลังบอกมีงบประมาณพอเราก็มีความพยายามที่จะช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานมากกว่านี้
คือจริงๆแล้วเราก็พยายาม คิดแบบมุมนั้นแต่เราก็ต้องมองว่า
ครับ
ด้วยความเป็นธรรมของกับงบประมาณที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะตัวเรากลุ่มเรากลุ่มเดียว
อืม ครับ
นะครับเราเองก็ต้องช่วยตัวเองด้วยหลังจากนี้เราก็ต้องพยายามหาทางที่กระทรวงแรงงานมีตรงไหนที่เราจะช่วยตัวเราเองได้เราต้องช่วยตัวเองก่อน
และอย่างเฟสแรกที่ออกมาผลตอบรับมากน้อยขนาดไหนครับเพราะเอาจริงๆคือตอนแรกหลายคนผู้ใช้แรงงานก็บอกว่าอยากจะได้เหลือเกินอยากจะได้เหลือเกินพอช่วยแล้วเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงฮะ
ครับ ครับ ดีมากครับเพราะว่า ผลตอบรับวันนี้ผู้ที่ได้รับเงินไปแล้วประมาณ 98% ในส่วนที่ผู้มีสิทธิ์ประมาณสัก7
โอ้โฮ ครับ
ล้านกว่าคน
ครับ
นะครับ7 ล้าน 3 แสน 7 ล้าน 4 แสนคนจริงๆมัน8 ล้านกว่าคนแต่ว่ามีส่วนหนึ่งที่เขามีเงินฝากอยู่มาแสนกว่าคน อีกส่วนหนึ่งที่อยู่ทบทวนสิทธิ์อีก7
อืม
แสนคนก็เลยที่มีสิทธิ์ได้รับเลยประมาณ7
ครับ
ล้าน 4 7 ล้าน 4ตอนนี้ได้รับเงินได้รับแอปไปแล้วได้รับเงินผ่านแอปไปแล้วเนี่ยประมาณ 7 ล้าน
ครับ
3 นะครับก็
โอ้โฮก็เกือบครบแล้วนะครับ
98% 99% แล้ว
ครับ
นะครับก็มีเม็ดเงินการใช้จ่ายไปร่วมตั้งแต่วันที่22จนถึงวันนี้ครับ22มีนาที่ผ่านมาจนถึงวันนี้
ครับ
ประมาณ ไม่ถึง10วันใช้เม็ดเงินประมาณเกือบ 8,000 ล้าน
โอ้โฮ
นะเพราะเราโอนรอบแรกรอบหนึ่งก็ประมาณ5,000 กว่าล้าน
ครับ
รอบหลัง 5,000 กว่าล้าน ตอนนี้เราใช้ไปประมาณสัก เกือบ 8,000 ล้าน
ก็ถ้าผมตี5,000 5,000จริงๆโอนเงินสักประมาณหมื่นกว่าล้านแต่ตอนนี้ใช้ไปประมาณสัก8,000กว่าล้าน
8,000 บาทเอาจริงๆแล้วเม็ดเงินจริงๆแล้วถ้าเกิดคนละ
โอ้โฮ
4,000 เนี่ยคูณด้วยจำนวนผู้มีสิทธิ์ก็ประมาณ 30,000 กว่าล้านแต่เราจ่ายรัฐบาลช่วยมาอาทิตย์ละพันอาทิตย์ละพันก็อาทิตย์ประมาณสัก
ครับ
6,000 ล้าน 6,000 ล้าน 6,000 ล้าน
ครับ
นะครับหรือ6หรือ 7,000 ล้านตรงส่วนนี้ก็ใช้ไปประมาณสัก 8,000 กว่าล้านแล้วเม็ดเงิน
อืม
8,000 ล้านนี่คือเม็ดเงินที่ใช้นะฮะแต่อย่างเช่นมาซื้อ
ครับ
ข้าวมันไก่ผมยกตัวอย่างผมได้เงินมาผมก็ต้องไปซื้อข้าวสารไปซื้อไก่
อ๋อ ครับ
แม่พ่อค้าแม่ค้าขายไก่ก็มีเงินได้อีกมันหมุนต่อ
ครับ เหมือนถ้าผมเป็นแรงงานผมได้มา8,000กว่าล้านผมไปซื้อของกับท่านรัฐมนตรีท่านก็ต้องไปใช้ต่อไปซื้อวัตถุดิบมันก็จะหมุนมากกว่า 8,000
ใช้ต่อ มันก็หมุน 3-4 เท่า
โอ้โฮ8 4 3 2-3 หมื่นล้าน
ใช่นี่เฉพาะแค่2 อาทิตย์
ครับ
GDP ประเทศไทยไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ก็น่าจะเป็นตามแผนที่กระทรวงการคลังวางแผนไว้
ครับถ้าเป็นไปตามแผนแปลว่าท่านก็พอใจกับมาตรการที่ออกไปในรอบนี้
นะครับ ผมว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการที่เห็นภาพที่เร็วที่สุด
ครับ
เขาเรียกการลงทุน แล้วก็เป็นการกระตุ้นเยียวยาทุกอย่างพร้อมกันเบ็ดเสร็จเห็นภาพเร็วที่สุด เห็นภาพเป็นรูปธรรมชัดเจนจับต้องได้ด้วยเพราะผมไปเดินที่ตลาด
ครับ
หลายๆตลาดมาล่าสุดไปเดินตลาดดินแดงมาเนี่ย ทุกร้านมีโครงการติดป้ายไว้เลยคนละครึ่ง เรารักกันม.33เรารักกันเราชนะทุกร้านรับได้หมด
ครับ
แล้วผมไปเนี่ยบางทีผมก็ไปเจอ พี่น้องผู้อยู่ในระบบประกันสังคมในมาตรา33ก็มาใช้พอดี
ครับ
ก็ถามเขาก็บอกว่าก็ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีขอบคุณรัฐบาลเพราะว่า ทำให้เขาได้ลด ค่าใช้จ่ายประจำวันได้ นะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ใช้จ่ายกับร้านค้าทั่วไป
อืม
ไม่ได้ใช้ในห้างนะฮะ
ครับ
อันนี้ใช้กับร้านค้าทั่วไปนะทำให้เม็ดเงินกระจายเร็วมากอยู่ใน ถ้าเปรียบเทียบเป็นระบบเศรษฐกิจก็คือกระจาย อยู่ในฐานรากระดับแนวนอน
ครับสิ่งหนึ่งที่จริงๆไม่อยากให้มีเกิดขึ้นแต่ว่าแน่ล่ะ
ครับ
คนเป็นล้านเข้ามาก็ต้องมีบ้างที่หลุดรอดออกไปก็มีข่าวคนไปทุจริตด้วยเหมือนกันตรงนี้เราทำยังไงได้บ้างฮะ
อ๋อเรื่องปกตินะครับเราตั้งคณะทำงานรอไว้แล้ว
อ๋อรอไว้เลยเหรอฮะ
เราตั้งรับแล้วเพราะเราเห็นตั้งแต่เราชนะคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกัน คือ ก็มีคนกลุ่มน้อยกลุ่มนี้ประมาณสักไม่ถึง
ครับ
1% นะเพราะว่า
อืม
คนบางคนเนี่ย ผมวันแรกวันที่22เข้าไปเนี่ย มีแอปมีเพจต่างๆ โพสต์กันหมดแล้ว
ครับ
รับซื้อรับซื้อรับซื้อสิทธิ์รับซื้อสิทธิ์ใช่ไหม
โอ้ใช่ฮะ
เราก็เข้าไปเจาะ เราตั้งคณะทำงานมาเข้าไปเจาะเพจต่างๆ แล้วเราก็ดำเนินคดีแจ้งความ กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปแล้วประมาณ น่าจะเกือบ10เคสแล้ว10 จังหวัดแล้ว
อืม ครับ
แต่ไม่เยอะผมเช็คแล้วบางเคสเนี่ยมีการทำธุรกรรมที่สำเร็จแล้วเนี่ยเช่นโอนเงินรับเงินกันเนี่ยแค่10กว่ารายการ
อ๋อฮะ
ไม่เยอะเพราะว่าผมถามแล้วร้านค้าเนี่ยหรือเอาเป็นร้านค้าแท้ๆดีกว่าร้านค้าแท้ๆเนี่ยไม่ยอมทำอย่างนี้แน่นอนกลั
ครับ
วเสียสิทธิ์ในการรัฐบาลโดนแบ็คลิสต์รัฐบาลแบ็คลิสต์เนี่ยทำไม่ได้เลยนะ
จบเลย
จบเลย
ที่คุณจะได้จากอื่นๆอีกเยอะแยะเออ
เขาก็เป็นการตัดช่องน้อยพอตัวเขาจะทำทำไมครับถูกไหมฮะส่วน
ครับ
ผู้ใช้แรงงานที่ได้รับสิทธิ์ เขาไปที่ไหนก็ใช้ได้เขาจะเป็นได้ไปขายทำไม
อืมแทนที่จะไปขายโดนหักส่วนลด
เขาจะไปทำเพื่ออะไร
ในเมื่อคุณใช้เงินซื้อของได้เยอะแยะแล้วเนี่ยไม่จำเป็นเลย
ไม่จำเป็นคุณไปก็มีทุกอย่างที่เขารับอยู่แล้ว
ครับ
ไม่จำเป็นที่ต้องไปใช้
ทีนี้ถ้าเกิดดูในตัวของโครงการม.33 เรารักกันจะหมดอายุประมาณสัก31พฤษภาคมแล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยจริงๆบ้านเราเริ่มมีการฉีดวัคซีนโควิดแล้ว
ครับ
บรรยากาศการทำงานของพี่น้องแรงงานจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติหรือใกล้เคียงปกติในช่วงครึ่งหลังไหมฮะ
ผมเรียนอย่างเงี้ยแยกธุรกิจ ผู้ที่ทำงานกัน มีภาคอุตสาหกรรมภาคผลิตเนี่ยช่วงที่เกิดโควิดครั้งแรกเมื่อต้นปีเนี่ย
ครับ
เป็นภาคที่ คนตกงานเยอะที่สุด
อืม
ต้องอย่าลืมว่า11ล้านคนในระบบการสังคมเนี่ย มาตรา33เนี่ยอยู่ในกลุ่มภาคผลิตเนี่ยเยอะที่สุด
ครับ
มากที่สุดของ11ล้านคน รองลงมาคือ ภาคธุรกิจท่องเที่ยวสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มอาหารมันมีหลายต้องแยกเป็นก้อนๆนะฮะ
อ๋อแยกเป็นรายอุตสาหกรรมของเขาก่อน
เราทำเวลาทำวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็เข้าไปทีละกลุ่มทีละกลุ่มทีละกลุ่ม
ครับ
กลุ่มที่เราเห็นภาพที่สุดคือกลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ที่มีการ ลาออกหรือการเลิกจ้างเยอะที่สุด
ครับ
นะครับอันนี้เราต้องยอมรับสภาพว่าท่องเที่ยว ทุกประเทศหรือทั่วโลกก็พึ่งพานักท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยกันหมดถูกไหมฮะ
ครับ
ซึ่งไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าได้เครื่องบินไม่สามารถบินบนน่านฟ้าได้มันก็ไปไม่ได้ถูกไหมครับ
อืม
เราต้องยอมรับสภาพแต่เราก็ขีดวงตรงนี้ไว้รักษาสภาพการจ้างงานไว้ให้ได้
ครับ
นะครับ
อีกด้านหนึ่งเมื่อสักครู่ท่านบอกว่ามีหลายกลุ่มอุตสาหกรรม
ครับ
บางกลุ่มอุตสาหกรรมนี่จะใช้แรงงานต่างด้าวซะเยอะ
ต่างด้าวอุตสาหกรรมอาหารที่อาหารแช่แข็ง
ฮะ ใช
อาหาร่ทะเลแถวสมุทรสาคร ซึ่งวันที่เกิดโควิดระบาดรอบใหม่ที่เดือนธันวาคม
ครับ
เป็นอะไรที่ผมเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ วิตกมาก เหตุผลเพราะว่าสมุทรสาครนั้นมีต่างด้าวเยอะเรื่องหนึ่ง เรื่องที่สองพฤติกรรมของคนต่างด้าวเนี่ยเขาอยู่รวมกันเขาชอบเฮฮาสังสรรค์
เป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆเลยนะฮะ
เขาชอบเฮฮาสังสรรค์แล้วก็เขาไม่ได้ปกป้องตัวเอง ไม่เหมือนคนไทย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราเจอแล้วผลกระทบสุดคือติดในกลุ่มแรงงานต่างด้าว วิธีการที่ท่านนายกรัฐมนตรีหรือท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้กำชับมา ท่านรู้ไหมว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยเป็นหน่วยงานหนึ่ง ที่เป็นเหมือนกับแนวร่วมในการสนับสนุนบูรณาการร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยคือ เราเอาโรงพยาบาลในเครือประกันสังคมลงไปตรวจโควิดในโรงงาน
อืม
อย่างบางโรงงานหมื่นกว่าคนเราตรวจวันเดียวจบเลยรู้ผลเลย
ครับ
เราก็ส่งผลให้กับสาธารณสุขจังหวัดส่งผลให้กับ คณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นเราทำงานบูรณาการร่วมกันสมุทรสาคร ที่ทุกคนจะคิดว่า เอามาอยู่แล้วทำไมถึงเอาอยู่แล้วเปิดประเทศถึงเปิดจังหวัดได้เพราะเราทำงานแบบบูรณาการร่วมกัน
ครับ
นโยบายรัฐบาลที่ท่านนายกได้สั่งการมาตลอดก็คือ เราทำงานกันเป็นภาพรวมรัฐบาล ไม่ได้ทำเพื่อกระทรวงใดกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเป็นคนทำ
ครับ
ถ้าเราทำคนเดียวก็ทำไม่ได้
อืม
กระทรวงสาธารณสุขทำคนเดียวก็อาจจะทำได้แต่อาจจะช้า ถูกไหมครับเพราะบุคลากรในการที่จะตรวจประชาชนหรือตรวจใน หอพักตรวจในตลาด
ครับ
มันก็ได้แค่ตรงนั้น แต่ในส่วนของโรงงานซึ่งมันเป็นความรับผิดชอบของกระทรวงแรงงานแต่เราก็ ไปเปิด วิธีการที่เราบูรณาการก็คือเราก็เลยเอาโรงพยาบาลในเครือประกันสังคมเข้าไปตรวจ ก็จ่ายได้ประมาณ5 ล้านกว่าคนก็เงินก็พอ
อืม ฮะ
แต่อีก4 ล้านคนไม่ได้ทำอย่างไร นี่คือทางแพร่งที่เราจะเดินซ้ายหรือขวา
อ๋อ
ก็สุดท้ายก็ต้องไปพบท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมกันท่านนายกรัฐมนตรีตัดสินใจโดยเราก็ ให้เหตุผลว่า ผมขอ 4,000 แต่ขอจ่ายทุกคน คิดว่า เหตุผลที่ตรงนี้น่าจะเหมาะสมที่สุด
ครับ
ท่านนายกก็มองว่า เห็นด้วยในการที่เราจะต้องรักกันนี่คือเกิดม.33 เรารักกันคำพูดคำนี้ครับ
เรารักกันอ๋อ คือคำนี้เลย
คำนี้ท่านนายกบอกเราต้องให้เขารักกัน
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นวิสัยทัศน์นะครับของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วก็ผลงานของทางกระทรวงด้วยนะครับก็ไม่น่าแปลกใจที่รัฐนาวาลำนี้จะฟันฝ่ากระแสโควิดไปได้รวมไปถึงครับม.33 เรารักกันเองก็จะเป็นตัวที่ช่วยพี่น้องแรงงานให้สามารถอยู่ได้ในช่วงสภาวะแบบนี้และที่สำคัญครับเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวท่านรัฐมนตรีบอกแล้วว่าครึ่งหลังของปีน่าจะกลับมาแล้วที่สำคัญคือน่าจะกลับมาได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปครับวันนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นมากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ